รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำตัวแบบเจียมเจียมถามคำตอบคำ
ครับ
ไอ้นี่นะมันคมชะงัดนักละ
ตอนรับเข้าสู่เป่ายิ่งฉุบเงินล้าน จากตอนที่แล้วครับคุณแซงหนุ่มพูดน้อยเจอกับคุณแจ็คกระบุ๋มที่ลงมาก็โวซะเยอะแต่ก็ต้องขายหน้ากลับไปอย่างง่ายดายแล้วยังต้องเจอกับคุณดาวครับแต่ก็ผ่านไปได้และที่สำคัญยังกำจัดเพชฌฆาตที่ถูกเรียกว่าปรมาจารย์อย่างคุณแจ็ค เอ เอฟ ไปได้ในยกเดียวแหมจริงๆเชียวเพชฌฆาตคนต่อมาก็คือคุณแจ็คเชิญยิ้มครับซึ่งแกก็บอกก่อนเลยครับว่าจะออกอะไรนะฮะแต่ก็เสมอกันในยกแรกที่เจอกันยกต่อไปจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลย
ก็คือ
นี่เอาแล้ว
พี่แจ็คเขาคนจริง
ถ้าน้องอยากได้น้องเอาไปแค่นั้นเอง
อ่า
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสมอครับ
ดูดู
พี่เขาให้
พี่อีกครั้งหนึ่งนะ
ฟังพี่เขา
แล้วพี่ไม่มีพลิกแพลง
อืมอ่า
ถ้ามานี่ปุ๊บชนะ
ได้
ไป
เมื่อกี้แสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วพูดอย่างไหนออกอย่างนั้น
ครับผม
ขั้นเงิน สี่พัน บาทกรรมการ
ประจำที่ครับ ดูใจพี่เขาไอ้น้องเอ้ย
เออ
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับดีมากถูกต้องเก็บไว้ใช้รอดสักแสนหนึ่ง
โอ้ย
พี่เขาแนะนำทุกอย่าง
อ่าอ่า
พร้อมนะครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมเตรียม
เอาละ แจ็คเชิญยิ้มพิสูจน์หัวจิตหัวใจแล้วว่าบอกกันไกลออกกันไกลคราวนี้บอกออกค้อนให้น้องออกกระดาษ
ยกที่หกของคุณแซงครับกับเพชรฆาตแจ็คราชาลวงโลกใครจะเสียทีใครนี่มาดูกัน
มาดูหัวใจของพี่เขา
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แพ้ครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่แจ็ค
ไหนอะ
ไหนอะ
เขาออกกระดาษแล้วอะอะไรอะเขาออกกระดาษอะเทียบนะ
พี่แจ็คโอ้ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้นะ
ไม่น่าเชื่อเพชรฆาตคนนี้เล่นมุกนี้ทำแล้วซ้ำเล่า
เดี๋ยวยืนห่างๆเดี๋ยวมันกระทืบเอา
อย่าเลยอย่าเลย
แก้ตัวได้พี่
เมื่อกี้พี่บอกว่านี่แล้วน้องก็คิดว่าพี่ออกคอร์สไปออกนี่พี่มานี่
ให้หัวเราไปก่อนนะ กลยุทธ์ของคุณแจ็คนี่ยังได้ผลอยู่ครับหลอกให้คุณแซงตายใจนะครับแล้วก็หักหลังแม่เป็นเพชฌฆาตที่สุดยอดจริงๆว่าแต่ว่านี่จะคบได้ไหมเนี่ยคนนี้เนี่ย
นี่แสงบอก
ให้หัวเราะ
ให้หัวเราะไปก่อน
ทำไม
เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือควายครับ
เออนี่
แสงบอกว่าคราวหน้าเนี่ยไม่ได้กินแล้ว
ครับผม
คือจะบอกให้นี่เป็นปรัชญาที่พี่เขาอยากจะสอนว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
แล้วจะจนทั้ง มา
ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นครับแสงคุณฟังผมก่อน
ครับผม
ตัวช่วยแพ้หนึ่งครั้งทำงานอัตโนมัติไปแล้ว
ครับผม
สังคมมันโหดร้ายกว่าที่คุณคิดเยอะแต่คุณยังเหลือสองตัวช่วยครับและตอนนี้คุณกำลังจะพิชิตขั้นเงิน สี่พัน และอีกนิดเดียวคุณจะพิชิตหลักพันได้ละคุณยังไปต่อได้ โอ้บอกเลยยอมรับว่าสายตาโกรธแค้น
ครับผม
น้ำตาคอเบ้า
ลองดูหน้าพี่เขาฮะ
เออ
เอาละสิครับคุณแจ็คสายตาคุณแซงนี่แกอาฆาตซะด้วยว้าอย่างนี้ตัวใครตัวมันละจ้า
อีกยี่สิบคนที่รอข้างนอกแทงด้วยคุณชาบแน่
เพื่อนมันมาเป็นสิบเลย
โอเคอ่าพร้อมเลยนะไปต่อนะขั้นเงิน สี่พัน บาท
กรรมการประจำที่ฮะฟังทัศนะของพี่แจ็คอีกครั้ง
พี่ขอโทษแล้วกัน
นี่พี่เขาขอโทษ
พี่ขอโทษ
แหมทำมาเป็นขอโทษครับคุณแจ็คมาสำนึกเอาตอนนี้ไม่สายไปหน่อยเลยจ้าใครเขาจะเชื่อแล้วล่ะครับ
หยอกเย้ากระเซ้า
พี่จะออกอะไรอีก
อะไรนะ
นี่นี่พี่ออกอะไร
เมื่อกี้พี่ค้อน
ครับผม
กรรไกรคราวนี้พี่ออกมาเนี่ยเป็นอย่างนี้
อ๋อ
เป็นห้านิ้วเนี่ยพร้อมที่จะโดนน้องตัดได้เลย
อ่า
เพียงแค่น้องออกอันนี้
อยากขอโทษน้อง
โอเค
พี่ขอโทษแล้วกัน
อ่าอยากขอโทษ
หยอกเย้า
สายตาจริงใจดู
ก็ดูสิ
นี่
เมื่อกี้พี่แกล้งนะเว้ย
เออ
สมน้ำหน้าอย่างเงี้ยพี่แกล้ง
เออ
อ่าใช่
หัวเราะสลั่นเลย
ครั้งนี้ถือว่าเป็นขอมิตรภาพคืน
ขอเขาเรียกว่าผูกสัมพันธ์ทำไมตรี
อ๋อถ้าอยากได้ตังค์ต้องออก
กระดาษ
แหมพูดสักขนาดนี้ไม่รู้ว่าคุณแซงนี่แกจะเชื่อหรือเปล่าครับแต่ดูท่าทางคุณแซงไม่ค่อยเชื่อถือคุณแจ็คสักเท่าไหร่แล้วนะ
น้องมานี่ชึบปึ๊บพี่ไม่มีทางพลิกแพลงเป็นค้อน
นี่
ได้ได้ครับ
สัญญา
ครับผม
อ่า
ไม่รู้ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อไม่รู้
มีอันนึงมาเนี่ยมีอันนึงเนี่ย อุ้ย
คุณแจ็คจะออกอะไร
ผมจะออกกระดาษ
<laughs> กระดาษนี่มาสองนิ้วเลยครับคุณผู้ชมจิตวิทยาของแกนี่สูงส่งจริงๆดังสำนวนที่ว่าใจคนนั้นยากแท้ยังถึง
น้องน้องควรจะออกอะไร
กรรไกรเชื่อพี่จริง
มา
กระดาษลูก
ผิวคนจริง
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
นี่ถูกต้องเยี่ยมเลยจับมือ
ไม่ใช้
คุณมีแซงคุณมีสองตัวช่วยคุณแพ้กันนี่คุณจบเลยนะ
ครับผม
ไม่ใช้แน่นะ
ครับผม
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่
กระดาษนะกระดาษนะ
พร้อมนะครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมเตรียม
เอาละครับ ดูหัวใจพี่คนนี้
ยกที่เจ็ดของคุณแสงซึ่งแพ้ไปแล้วหนึ่งครั้งและไม่ใช้ตัวช่วยเลยนะครับทั้งที่คู่ต่อสู้นี่สับขาหลอกสุดๆน่ะ
นี่ง้อแจ็คแบบว่าเอ้ยอาจจะง้อฮะขอมิตรภาพคืน
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
คุณแสงนี่ไม่ยอมสบตาด้วยครับ
ไป
เฮ้ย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 
เสมอครับ
ไม่ออกก่อนดีกว่า
อ้าวไหนกระดาษกระดาษ
ไอ้นะ
ภาพคืน
เชื่อได้ไงวะ
พี่แจ็ค ทำไมเปลี่ยนอ่ะ
ไอ้นะ
ทำไมไม่เห็นออกเหมือนที่พูดเลยอ่ะ
หน้าตาน้องไม่เป็นมิตรฮะ
อ๋อ
ถ้าเราขอคืนแล้วเนี่ยเขาต้องยิ้มต้องเออ
เขาดูไม่จริงใจ
ยิบตากับผมหน่อย
ไมตรีไม่มีตอบกลับ
ผมยิ้มอยู่
ยิ้มอะไรกัดฟันกอดกรอดฮะ
เอาแล้วไงครับคุณแจ็คสงสัยจะไม่รอดฮะก็คุณแซงแกเริ่มจับทางได้แล้วนี่แม่อย่างนี้เขาเรียกว่าเจ็บแล้วจำจ้าพอคุณแซงเขาไม่เชื่อก็ไปโกรธเขาอีกแน่ปัดโธ่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะจ๊ะช่วงหน้ายังมีให้ชมกันต่อ
ตอนนี้แม่น่าเสียดายที่คุณใช้ตัวช่วยเสมอที่ว่าชนะเมื่อกี้ลอยลำแล้วนะ
ลองฟังทัศนะของพี่แจ็คอีกสักครั้งหนึ่ง
ไม่ฟังแล้วพี่เบื่อ
มองพี่
นี่
มองพี่
อ่า
จ้องนี้
อ่า
เชื่อพี่
มา
มา
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
เอาละตอนนี้แม่น่าเสียดายที่คุณใช้ตัวช่วยเสมอที่ว่าชนะเมื่อกี้ลอยลำแล้วนะยังยืดเยื้อสองตัวช่วยกันอยู่ครบคุณแพ้ไม่ได้นะฮะ
ครับผม
แจ็คอีกทีเดียวถ้าคุณชนะเป็นศพต่อไปของคุณเลย
ครับ
ขั้นเงิน สี่พัน บาท
ประจำที่ฮะลองฟังทัศนะของพี่แจ็คอีกสักครั้งหนึ่ง
ไม่ฟังแล้วพี่เบื่อแล้ว
ดูเหมือนคุณแซงนี่แกจะไม่เหลือความเชื่อถือในตัวคุณแจ็คแล้วนะครับดูแกตอบซะก่อนไหมอ่ะ
ไม่ฟังแล้วพี่เบื่อแล้วไม่ฟังแล้วพี่เบื่อ
โอ้โห
ยังให้พี่เขาขึ้นไปแล้ว
มองพี่
นี่
มองพี่
อ่า
จ้องนิ้ว
อ่า
ก็ยังคงใช้มุกเดิมอยู่นะครับคุณผู้ชมแม่ใจกล้าจริงๆคุณแซงนี่แกรู้ทันหมดแล้วนะจ๊ะคุณแจ็ค
มา
มา
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
โอ้โห
ไม่ใช้นะครับ
นี่นะต้องเอา
จบเลยนะเสียดายนะตัดอาวุธก่อนก็ยังดีนะ
ลึก
จะไปใช้ตอนไหน
ใช้เลยเชื่อพี่
ไม่ใช้พี่
ไม่ใช่นะ
ครับผม
ไม่ใช้นะครับ พร้อมนะครับ
ครับผม
ถ้าพร้อมเตรียม
เอาละ
ยกที่แปดของคุณแซงนี่ยังไงยังไงก็ยังไม่ยอมใช้ตัวช่วยนะฮะระวังนะตัวเอง
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนะครับ
โอ้โห เอาแล้วฮะตอนนี้
เป็นไงเป็นไง
พี่เขาให้
นี่ไง
ฮะ
นี่คือพี่ให้น้อง
นี่ให้จริงๆโอ้โห
ผมให้เขา ผมบอกเลยว่าครั้งแรกเนี่ยหยอกล้อ
อ่า
ครับ
กระเพราะน้องเนี่ยมันมีของ
อ่า
อ๋อ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าน้องมันชนะง่ายเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าได้ใจต้องสร้างความแข็งแกร่งเพื่อไปเจอพี่เอเขา
อ่า อ๋อ โอเค
เอาไปแสนหนึ่งพี่ให้
โอเค
โอเคครับ
เจอพี่คราวหน้าพี่ให้อีก
เออขอบคุณพี่แจ็คเชิญ
อ่า
ครับผม
ยิ้ม
โอ้เอาละฮะเอาละ
ชักไม่แน่ใจแล้วสิครับว่าคุณแจ็คนี่จะเป็นพ่อพระหรือว่าจะเป็นปีศาจกันแน่พอชนะนี่ก็หัวเราะเสียงดังเลยนะฮะแต่พอแพ้นี่แหมก็ได้ไปบอกเขาว่าเอาตัวรอดเก่งจริงนะจ๊ะแน่แต่ที่แน่ๆครับตอนนี้คุณแซงแกผ่านคุณแจ็คไปได้แม่ยินดีด้วยจ้า
พี่เขาคนจริงนะ
แหม่เหมือนจะหลอกล่อนะ
มามา
ครับ
สุดท้ายก็ออกกันไกลจริงๆแต่บอกได้เลยว่าเพชรฆาตแจ็คเชิญยิ้มนี่เชื่อไม่ได้นะฮะ
ครับผม ฮะ
กับกอกปิ้นป้อนนี่แบบ ต้องทำใจกันยกใหญ่นะ
ถึงกับหลงเลยพี่
ถูกต้อง
อะไรนะ
หลงแล้วครั้งนึงเนี่ย
คุณรู้สึกยังไงคนนี้น่ากลัวไหม
ฮะ
ก็นิดนึงครับ
นิดนึง
ทำลายตัวช่วยแพ้หนึ่งครั้งคุณไป
ครับผมนั่นแหละเสียดายตัวช่วยด้วย
เสียดายนะแต่ตอนนี้คุณมาไกลกว่าที่คุณคิดนะ
ครับผม
ตอนนี้นะฮะเงินรางวัลสะสมมาแล้ว สี่พันบา
สี่พันบาท
ท และตอนนี้คุณกำลังจะพิชิตหลักพัน
อืม
คุณเหลือสองตัวช่วยนะฮะนี่คือหลักสุดท้ายของหลักพันนะฮะแล้วจากนี้ต่อไปนี้จะติดเทอร์โบเลย
ครับ
ครับผม
หมื่นแสนล้านเห็นแน่นอน
ครับผม
ขั้นเงิน ห้าพัน บาท
และดาราที่คุณต้องเจอก็คือ
ไล่ ได้หมดครับ
โอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
ไล่
เอาแล้ว โอ้ย
ไม่รู้ว่าคุณแซงจะหยุดอยู่แค่นี้หรือเปล่านะครับเพราะว่าคุณเอไม่ใช่เพชฌฆาตธรรมดาธรรมดานะจ๊ะอย่างคุณเอนี่จัดอยู่ในระดับมัจจุราชเลยแหละโอ้โห
ตอนรับเพชรฆาตเอวิทิตรัตน์
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาแล้วฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงเวลาที่โตหัวหน้าต้องออกโรง
ครับผม
โอ้
แซงฮะคุณกำลังยืนต่อหน้าผู้ชายที่ถือว่าเป็นเพชฌฆาตเก้าศพ
อืม
แล้วก็ผ่านศึกสงครามมานับไม่ถ้วน
ถูกต้องฮะ
คุณเหลือสองตัวช่วยวางแผนให้ดีพี่เอฮะมองเหตุการณ์จากข้างบนเป็นไงผู้ชายคนนี้
เอ่อไอ้ข้างบนนี่มันก็ pressure ครับ
เออ
สร้างแรงกดดัน
ว่าเก่งอย่างนั้นว่าเก่งอย่างนี้แล้วถ้าเกิดแพ้ไปเป็นไง
ไม่มีทางอย่างพี่เนี่ย
เฮ้ยอ่าโอเคจัดไป
พี่เอฮะจากประสบการณ์ที่พี่เอรับมือมามากต่อมากคนนี้นี่ถือว่าน่ากลัวพอเดาทางออกบ้างไหมฮะ
อืม
เป็นไงพี่
คืออย่าไปคิดมากกับคนเนี้ย
ฮะ
อืม
ขนาดตัวเองมันมันยังไม่คิดมากเลยนะ
อ๋อยังไม่รู้
โอเค
มันยังดุกดิกดุกดิกดุกดิกแทบจะกระโดดออกมาตรงนู้นเลยนะ
ใช่พี่ใช่ใช่
อ่
ใช่พี่
เนี่ยอ่าไม่เป็นไร
าวันนี้เป็นเคล็ดลับนะถ้าผู้แข่งขันไม่คิดมากเราก็ไม่ต้องไปคิดมาก
นะฮะ
อ๋อ
ใช่
ว่ากันตาม feeling ความ รู้สึก
feeling feeling feeling
ครับ
ถ้าคุณชนะเพชรฆาตคนนี้จะบอกได้เลยนะนอกจากคุณจะพิชิตหลักพันสำเร็จนะถือว่าล้มโตหัวหน้านี่เป็นเกียรติประวัตินะ
โอ้ครับ
อืม
ตัวช่วยก็มีสองตัวช่วยตัดใจให้ดี อย่าให้มันตายไปพร้อมคุณ
ครับผม
นะหรือจะเตรียมไว้ตอนรอบที่สูงกว่าก็แล้วแต่ขอให้โชคดี
ครับ
ขั้นเงิน ห้าพัน บาท
กรรมการประจำที่ครับ
เอาแล้ว
ผู้เข้าแข่งขัน จะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะพี่อ้วนฮะ
เชียร์แซงเลย
ทำไมมั่นใจว่าทำไมมั่นใจฮะทำไมมั่นใจเอาลงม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 า โอ้โหอะไรอะไรอะไร
มีใครเห็นต่างไหมฮะมั่นใจอยู่แล้ว เชิญ
เอาแล้วเอาแล้ว
เชิญ
โอ้โห อยู่มาสักพักเริ่มมีแฟนคลับแล้ว
คุณแซงนี่เสน่ห์แรงไม่ใช่เล่นเลยนะจ๊ะถึงขนาดทำให้เฮียอ้วนเอ้ยคุณอ้วนน่ะเทใจลงมาเชียร์ได้อะ
เชียร์เธอ
ผมมั่นใจอยู่แล้ว
อะไรผมอะไรเพื่อนอะไร
เดี๋ยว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 
เราเราแค่เห็นต่างกันเฉย
ถามพี่อ้วนก่อนดีกว่า
ทางฝั่งคุณเอนะครับเพชรฆาตระดับพระการก็ใช่เล่นนะมีคุณจักรบุ๋มกับคุณกิฟต์ลงมาให้กำลังใจถึงสองคนอุ้ยงานเนี้ยสนุกแน่ๆแค่คิดก็มันเงี้ยวอ่ะ
อ้วนฮะทำไมถึงรู้สึกว่าเด็กคนนี้เนี่ยจะจัดการผู้พิฆาตผู้อ่าเพชรฆาตตัวหัวหน้าเราได้ฮะ
เมื่อกี้นั่งอยู่หันจะหันไปมองอากับเอหันไปเอเขาไม่มีหัว
ไม่เห็นเงาหัวเอ
ไม่เห็นเงาหัวแพ้แน่นอน
เอาคุณอ้วนครับทำไมไปแช่งกันอย่างนั้นล่ะจ๊ะแหม
เดี๋ยวนะอันนี้อันนี้แพ้ไปชุบหรือรถจะคว่ำตายฮะเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่า
พี่เมื่อเช้าผมนั่งมากับพี่นะ
ตายกันทั้งคู่เลยมั่นใจว่าแซงชนะแน่นอน
แน่นอน
พี่บุ๋มฮะ
ผมเนี่ยนะให้ใจพี่เอเต็มร้อยพี่เอถือว่าตอนนี้เป็นแม่ทัพใช่ไหมกิ๊ฟ
อย่าไปพูดเยอะพ่อกำนันเดี๋ยวโดนอีก
พ่อกำนันสงสัยรอบสองนะนี่
เป็นไงล่ะครับคุณจักรบุ๋มโดนทับถมเรื่องที่เคยแพ้นะฮะเล่นเอาอึ้งไปเลยสิครับเนี่ยงานนี้
พ่อกำนันสงสัยรอบสองนะนี่พ่อกำนันสงสัยรอบสองนะ
อ่ะเพราะนั้นขออุปกรณ์เลย
เอาละ
แต่ความเห็นไม่ตรงกันมันก็ต้องมีวัตถุพยานกันนิดนึง
ครับผม
นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเรา
อันนี้คือ
ผมบอกเลยนี่คือเครื่องดีดมะกอก
โอ้ย
แหมผู้ดำเนินรายการของเรานำเสนอนวัตกรรมใหม่อีกแล้วครับคุณผู้ชมนั่นก็คือเครื่องดีดมะกอกว้าย
โอ้โห
ไปไปคิดค้นเครื่องทรมานมาจากไหนครับเนี่ย
ลองเครื่องนี้เลยแล้วกัน
ครับผม
เอาละฮะ
กินพริกได้ไหมอันแรกเลยอ่ะ
นี่เลยนี่เลย
พี่มั่นใจพี่เอาเลย
เออ
พี่ว่า
โอเค
เครื่องดีดมะกอก
ยื่นข้อเสนอไปเอากี่ปกดิ
หนึ่งที
โอ้โห
เด็กๆไว้เปล่าพี่บุ๋ม
มันดูน่ากลัว
พี่เน้นเสียงอย่างกับสิบแปดที
หนึ่ง
หนึ่งทีพอ
ทีเดียวพอ
ทีเดียวพอนะ
ไม่อยากจะทำร้ายเด็กมัน
อ่ะหนึ่งทีรับมีเกกลับไหม
อ่าผมให้ห้าดีกว่า
โอ้โห
มั่นใจมาก
โอ้โหคุณจักรบุ๋มนี่ก็เก๋ทับซะ เรียกเสียงฮือฮาได้มากเลยทีเดียวครับ
ห้าเลยเหรอ
หนึ่งต่อห้า
คนละครึ่งทางไหมสาม
หนึ่งต่อห้า
อ่ะสามเฮ้ยเฮ้ยสามไหม
หกไปเลย
อ่า
แม่คุณกิฟต์นี่แกบอกว่าให้ลดลงฮะแต่ดูคุณจักรบุ๋มนี่แกยอมไม่ได้ครับเพิ่มไปอีกซะงั้นโอ้ดูมั่นใจเลยทีเดียว
หกไปเลย
อ่า
เอาละ
มั่นใจต้องไปเต็มๆ
นะเนี่ยพ่อบอกกับสามอะคือคนละสามกับพี่ไง
เดี๋ยวนะหกคือคุณต้องคนละหก
คนละหก
นะ
คนละหก
เพราะเขาเพราะเขาคนเดียวหก
อ้าวนึกว่ามั่นใจที่แท้เข้าใจผิดเฮ้อกลับลำทันนะจ๊ะคุณจักรบุ๋ม
นิ้วแตก
มั่นใจ
ก็เก่งไอ้แค่
โอ้โหยังแสดงสปิริตครับว่าเชื่อใจคุณเอวิทิตอยู่แหมเครื่องนี้มันเจ็บนะจะบอกให้
ผมมั่นใจนี่พี่เอสุดยอด
พี่เอนะ
เดี๋ยวถ้าพี่ชนะผมบวชให้เป็นสางอะ
ตกลงกี่ที
หก
หกต่อรองไหม
ไม่ปรึกษาเลย
แปดไหมเอาไหม
พี่อ้วนสู้สู้ช้าเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มนะช้าเดี๋ยวเพิ่ม
หกนะอ่าหกกับหกอ่ะจับมือจับมือทำสัญญานะฮะ
คุณอ้วนเธอนี่ก็มั่นใจในตัวเองนะครับรับคำท้าที่จำนวนหกครั้งด้วยกันแถมไม่ยอมจับมือกับคุณจักรบุ๋มซะด้วย ผลจะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวมาลุ้นกันในช่วงหน้า
ถ้าผมแพ้ผมตลกสามคนที่หน้าตาดีๆนี่ยอมถวายงานให้คุณแม่
แสงอย่าแพ้นะแพ้กระโดด
สิ่งที่เกิด
ไม่ใช้
ไม่ใช้แปลว่าแพ้คือจบเลยนะแปลว่าแพ้คือจบเลยนะเอาแล้วแปลว่าแพ้คือจบนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมพี่เปลี่ยนได้ไหม
อ่ะตัดสินใจนะ
ได้ฮะได้ฮะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
กับหกจับมือจับมือทำสัญญานะฮะ
ถ้าผมแพ้นะ ถ้าผมแพ้ผมตลกสามคนที่หน้าตาดีๆนี่ยอมถวายงานให้คุณแม่
คุกเข่า
ครับผม
แม่เข้าทางคุณอ้วนเลยครับยิ้มสแก้มปริเลยนะเนี่ย แล้วที่ว่าตลกสามคนจะไปถวาย รู้ใช่ไหมครับว่ามันหมายความว่าอย่างไรถึงไปพูดอย่างนั้นเนี่ยว่าแต่ว่าสามคนนี้เนี่ยถ้าหมายถึงคุณแจ็คอีกคนนึงเปล่าครับเขาไม่ได้ลงมาเล่นด้วยนะจ๊ะอีกอย่างเขาจะเอาด้วยเลอ
อ่ะคนละหกทีนะตั้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน
มันดียังไงอย่างเงี้ย
นี่มือแล้วก็อย่างนี้โบ๊ะมาอย่างนี้เออ
แสนอย่าแพ้นะแพ้กระโดดนะ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะบรรดาผู้พิทักษ์นี่ลงมาเทใจนะ
ฮะ
มีมากอกหกทีเป็นหลักฐาน
อ่า
อย่างนี้เลยนะ
อ่าง้างแบบนี้เลยโอ้โหนี่ถึงกับนิ้วหักเลยนะในขณะที่แสงฮะกำลังจะพิชิตหลัก ห้าพัน บาท
ครับ
โดยเจอกับตัวหัวหน้าที่เก่งที่สุดเท่าที่เรามีมา
ฮะ
ต้องติดตามพันเงิน ห้าพัน บาทกรรมการ
ประจำที่ฮะกองเชียร์รอกันนะฮะ
ยอดนะครับผม
เอาแล้ว
เอาแล้ว
แบงค์
เอาใช้ชนะนั่น
ผู้เข้าแข่งขันจะใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ใช้
ไม่ใช้แปลว่าแพ้คือจบเลยนะแปลว่าแพ้คือจบเลยนะเอาแล้วแปลว่าแพ้คือจบนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหมพี่
ฮะ
เปลี่ยนได้ไหม
อ่ะตัดสินใจได้
ได้ฮะได้ฮะ
เสียงรอบข้างนี่ทำให้คุณแซงนี่ลังเลในการตัดสินใจของตัวเองเลยครับจะขอเปลี่ยนมาใช้ตัวช่วยซะแล้ว
แซงใจเย็นใจเย็น
ไม่ใช้ลูกไม่ใช้
หน้าหมองหมอง
ใช้ตัวช่วยไหนครับ
หน้าหมองหมองกับเราอ่ะเอ๊ะถ้าเกิดใช้ตัวช่วยเนี่ยพี่
ไม่ใช้ดีกว่าไม่ใช้
ไม่ใช้
ถ้าใช้แล้วเราเราใช้
ไม่ใช้นะไม่ใช้นะเอาแล้ว
ยังไงกันล่ะครับเนี่ยคุณแซงก็ไหนว่าจะขอเปลี่ยนนะฮะแต่ก็ยังตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยซะงั้น
พร้อมนะครับ
ยาพี่เอมันยาพี่เอ
ถ้าพร้อม เตรียม
ไม่ใช้ตัวช่วยด้วย
ประจำที่ครับ
ยกที่เก้าของคุณแซงกับความกดดันมหาศาลครับเมื่อต้องเจอกับเพชฌฆาตขั้นพระกาฬฮะ
อย่ามองตาเขา
มองดิ
อย่ามองตาเขา
ตาเดี๋ยวคนตัวเลย
ฟังสัญญาณจากผมนะครับ
เอาละเพชฌฆาตเก้าศพ
ไป
เฮ้ย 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 เฮ้ย
แพ้ครับ
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 แซง คุณต้องจบเกมโดยที่ตัวช่วยยังเหลืออีกสองตัวช่วยนะแซง
ใช้หมื่นนะพี่
ฮะ
เมื่อกี้
จะไปใช้ตอนหมื่น
อ๋อใช้ตอนหมื่นหนึ่ง
จะไปใช้ตอนหมื่น
ไม่ใช่เมื่อกี้น้าบอกว่าเขาได้แค่สี่พันก็บุญแล้ว
เอออย่าไปโลภมาก
แต่ตอนนี้นะก่อนจะเคลียร์นะอ่าบรรดาบรรดากองเชียร์กองเชียร์
โทษครับพี่ขอโทษครับ
กองเชียร์
อันนี้อันนี้เราใช้เลยป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสูงสูง
บางสูงนะฮะ
ฉันจะเป็นนะอย่าดีดอย่าดีดแรงลูก
ดูดูดูทางนี้นะโอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้มา
นี่ใครจะกล้า
มือปุ่มปุ่มปุ่ม
กี่ทีนะ
หกทีนะครั้งที่หนึ่ง
โดนเข้าไปทีแรกนี่ร้องซะเสียงหลงเลยครับคุณผู้ชมว่าแต่ว่านี่เจ็บมือฮะแต่ไปจับแก้มทำไมล่ะครับเนี่ยเออคนเรานี่ก็แปลกเนาะ
ครั้งที่สอง
ไหวไหมฮะไหวไหม
ยังยังยัง
สองอยู่นะพี่อ้วนสองอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกสี่เหลืออีกสี่โอ้เริ่มชมพูเรื่อยๆครั้งที่สาม
แค่ไปวางแค่ไปวางแล้ว
เออจะรู้สึกอะไรอ่ะลอง test ดู
ลองสิลองสิ
มัน
ลองสิ
ลองลองฟังเสียงถ้าเป็นไม้
อ่า ลองดูลองดู
พี่กิฟลองดู
มันจะมีอะไรมาก
คุณกิฟต์นี่ก็อยู่ดีไม่ว่าดีครับ
ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกไม่เจ็บหรอกเออ
เออ
เอ้าโดนคุณอ้วนหลอกให้ลองกันหมดเลย
แหม่เลือด
เหมือนใครมาเคาะประตู
อ่ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เพื่อนมาแบ่งไปอีกสองเหลือเหลือครั้งเดียวนี่
ครั้งเดียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เมื่อกี้ผมที่ร้อย
ไม่ได้ครับเพื่อนมันมีมันมีนับจำนวนด้วยเกินไม่ได้เดี๋ยวมัน error
โอเคโอเค
โอ้รับด้วยนะโอ้โห
แหมคุณเอนี่ก็แมนจริงๆฮะ
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เพชรฆาตยังคงเป็นเพชรฆาตตอนนี้สิบศพแล้วเอวิทิตแล้ว
เสือไม่ทิ้งลายจริงๆครับคุณผู้ชมสำหรับผู้ชายคนนี้ฮะยังโหดเหี้ยมเหมือนเดิมต้องยอมรับว่าฝีมือจริงๆ
เป็นไงวันนี้คุณก็ถือว่าทำได้ไม่น้อยจัดการเพชรฆาตของเราได้หลายคนเลยรู้สึกไงเกมปังชุมเงินล้านครับ
ครับ
มีอารมณ์ดีครับพี่
มีอารมณ์ดีนะ
ในในแง่ไหนฮะช่วยช่วยอธิบายเพิ่มอีกนิดนึงเป็นอารมณ์
ยั่วยั่วอารมณ์ครับกวนกวนดี
อ๋อมันตื่นเต้น
ก็ดีนะที่เขาเกมจบไม่งั้นเขามีอารมณ์ผมจะเริ่มมีอารมณ์แล้วกรุ่นกรุ่นผมเริ่มกรุ่นกรุ่นมาเหมือนกันเงินรางวัลสะสมทำไป สี่พัน บาท ขอบคุณที่มาร่วมสนุก
นะครับ
โอ้โห อะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับผมนี่เลยนะฮะนอกจากการฝึกเป่ายิงฉุบในการวางแผนก็สำคัญในการมาคว้าเงินล้านกับเรา
ผมผมสองคนยืนยันเลยว่ามันไม่ใช่ดวงอย่างเดียวฮะ
ครับผม
ถ้าวางแผนนะฮะประเมินสถานการณ์ได้และติดตามรายการเรามากพอคุณจะมีทางออก
ครับผม
คุณจะรู้ว่าคุณต้องทำยังไงอย่ามาฝากดวงกับการออกค้อนในกระดาษต้องมีการวางแผนและเตรียมตัวเป็นอย่างดี
ถูกต้องครับ
ซึ่งถ้าคุณทำสำเร็จแล้วก็หนึ่งล้านบาทเงินสดรอมอบทุกวันครับจากธนาคารกรุงเทพ
สมัครเข้ามาที่อยู่ด้านล่างนี้นะฮะเตรียมตัวกันไว้ให้ดีครับ
ในวันนี้นะครับเกมสำหรับคุณแซงก็ได้จบลงไปแล้วนะฮะในตอนหน้าผู้เข้าแข่งขันคนใหม่จะไปได้ไกลแค่ไหนต้องติดตามชมกันต่อครับในเป่ายิงฉุบเงินล้าน
มาทรงแบบนี้แล้วเราก็จะต้องมีการสแกนจากพี่อ้วนรีเทิร์นฮะยังไงครับ
เราพูดคำเดียวว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
เตรียมตัวมายังไงบ้างฮะในการมาเอาชนะเหล่าเพชฌฆาตของเรา
ก็จริงๆแล้วบางทีเขาบอกว่าตามองตาใช่ไหมครับเพื่อจะข่มคู่ต่อสู้ได้
ไหวไหม
เคยดูเทปเก่าๆด้วยก็รู้ว่าคนนี้เด็ดที่สุดหมายถึงลีลาเด็ดนะครับแล้วก็ใหญ่มากด้วย
ดูเทปเก่าๆแล้วเด็ดที่สุดผมเพิ่งมาครั้งแรก
อ้าวเหรออ้าว